สวัสดีครับ เช้าวันใหม่ที่ไม่สดชื่น รื่นรมก็ปกติก็ตื่นนอนเวลา 05.00 น.หรือตี 5นะครับของทุกวัน เข้าห้องน้ำชำระร่างกายออกมาเตรียม อธิษฐาน นะครับ สงบนิ่งใจฝึกให้สมาธิเข้าที่เข้าทางนะครับแล้วก็ออกทำงาน ทำให้มี <coughs> จิตใจที่มั่นคง พร้อมที่จะทำงานในวันต่อไป วันนี้เป็นวันพุธที่ 20 นะครับ มีนาคมพุทธศักราช 2567 หรือคริสต์ศักราช 2024 2024 นะครับก็เช้า วันนี้นั่งที่มูลที่บ้านสบาย เพื่อจะมาเรียบเรียงรายงานนะครับแล้วก็ คิดว่าวันนี้ก็เสร็จประมาณสักเที่ยงนะครับเที่ยงกว่าก็ส่งเสร็จ นะครับก็สามารถจะกลับบ้านที่สัปปะตองได้นะครับ เพราะว่าวัน ศุกร์ จะต้องมาสอบภาษาอังกฤษการอ่านและการเขียนนะครับที่ อาคารอำนวยการ ห้อง 103 นะครับ 131 นะครับของ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ ก็ ตั้งใจนะครับอย่างน้อยสอบให้ผ่านนะครับตั้งใจในการเรียนแล้วก็ ให้สำเร็จการศึกษา พร้อมที่ลงทะเบียน การรับปริญญาบัตรนะครับช่วงพ.ศ. 2567 น่าจะประมาณวันที่ 2 ที่ 3 น่าจะมีการซ้อมรับปริญญาของวิทยาเขตภาคเหนือ นะครับของเชียงใหม่นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ ลงไปรับปริญญาที่กรุงเทพ วันที่ 10 เดือนธันวาคมพุทธศักราช 2567 ไม่ใช่กรุงเทพขอโทษที่ <coughs> มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวังน้อย จังหวัดอยุธยานะครับก็ หลายท่านหลายรูปก็จะเดินทางไปที่นั่นนะครับก็ถือเป็นความภาคภูมิใจของ บัณฑิตนะครับที่เรียนจบแล้วนะครับก็เป็นส่วนหนึ่ง ของชีวิตและประสบการณ์นะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้การสนับสนุนในการเรียนต่อให้กำลังใจ ในช่วงที่สุขภาพไม่ดีก็หลายคนก็ไปเยี่ยมเยียนทั้งเพื่อนพี่ ญาติพี่น้อง องค์กรการกุศล องค์กรของภาครัฐนะครับ ถ้าจะกล่าวนามตัวนี้ถ้านึกถึงเร็วๆก็ไม่ทันนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านโอกาสนี้นะครับขอให้พระเจ้าอวยพรสำหรับทุกๆท่านในการปฏิบัติรับใช้ในการทำงานอวยพรในการทำงานต่อไปขอให้มีความสุข ความสำเร็จในหน้าที่การงานต่อไปขอบคุณครับ